ากาศนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสอนแบบออนไลน์นะครับ ผ่าน Zoom นะครับ ใครที่ไม่เคยเทรดไม่เคยเรียนไม่มีความรู้เลยนะครับ ผมสอนจากศูนย์เลยนะ
เนี่ยนะครับรอรับฟังประโยชน์ได้เลย ผมคิดว่านะครับ ใครที่เรียนจบแล้วนะครับ สามารถไปต่อยอดได้แน่นอนนะครับ
ชมบรรยากาศกันคร่าวๆนะครับ นี่นักเรียนก็พร้อมปังกันมากๆที่จากศูนย์เนี่ยก็จะมี 20% 50% เรียนจบปุ๊บมี 90% ทันทีอีก 10% นะ ต้องลงมือทำฝึกฝนนะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนะครับ เรียนเสร็จแล้วนะ ผมจะตามการบ้านด้วยครับทุกคนนะ ทุกคนจะต้องนะครับ ฝึกฝนส่งการบ้านนะครับ รวมไปถึงนะ ใครที่ติดปัญหาหลังเรียนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มหรือส่วนตัวนะครับผมนะเรามาดูการสอนกันต่อครับ เวลาผมสอนนะ ผมจะสอนช้าๆชัดๆนะ ใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยเข้าใจแน่นอน เพราะว่าผมจะถามทุกคนก่อนว่าเข้าใจไหม ถ้าทุกคนบอกเข้าใจเนี่ย ผมจะผ่านเรื่องนี้ไป แล้วก็จะไปเรื่องถัดไปนะครับ ยังไงฝากติดตาม Bank Trader 2023 ด้วยนะครับ เจอกันรุ่นที่ 27 ครับ